วันนี้เราจะมา จัดระเบียบซอสกันนะ ซอสเยอะแยะเลย ซอสนั้นมีมากมาย อยากจะรู้ว่า ซองไหน หมดอายุแล้วหรือยัง อย่างถุงเนี่ย หมดอายุเดือนสิบสอง โอเค อย่างซอสเดือนสิบสองพวกเนี่ย เราก็จะนำมาใช้ให้หมด ในเดือนสิบเอ็ด โอเค ทำไมอะเหรอ แล้วถ้าเป็นซอสของต้นปีหน้า เราก็จะนำมาใช้ให้หมด ภายในปีเนี้ย จากนั้นเราก็จะใส่ ฉลากลงไป ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จัดระเบียบซอสกันนะ